แต่ดูคนดีก็มีคู่ครองเขาสร้างสุขหรือเขาสร้างทุกข์ความเป็นอสระของเราไม่มีถ้าเรามีคู่ครองเพราะว่าจะต้องมีความห่วงใยในคู่ครองเป็นปกติถ้ามีลูกหลานเลงขึ้นมาเป็นยังไงถ้าสภาพของบุคคลที่เป็นคู่ครองของเราเขาอยาสาวเขาเยานุนมสวยสดงดงามตลอดเวลาหรือเปล่า อย่าลืมมองดูคนแก่บ้างคนที่แกเนี่ยเขาหนุ่มเขาสาวกันมาแล้วทางนั้นแต่ในที่สุดเมื่อสภาพความแก่เกิดขึ้นมันมีสภาวะเป็นยังไงนั่งมองโลกนี้ว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การมีคู่ครองเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นึกเอาเอง เพราะว่าทุกคนมีปัญญาว่ากันโดยในแล้วไม่มีอะไรทรงตัวมันมีสภาพนำมาซึ่งความทุกข์และมันน่ารักน่าปรารถนาหรือว่าน่าเบือ่อใช้ปัญญาพิจรารณาดูให้ดีเป็นอันว่าเบือ่อท่านจะเบือ่อหรือไม่เบือ่อแต่ผมเบือ่อ ผมถือว่าผมเบื่อแล้วนน่นก็เบื่อถึงที่สุดของจิตไม่เคยคิดก็ไม่เคยปรารถนาเพราะว่าเห็นคนก็ไมเ่เห็นซากศพเห็นวัตถุที่มีอาการผ่องใสก็สลดใจว่ามันผ่องใสไม่นานเพราะว่าเห็นมันมามากผ่านชีวิตมาหลายสิบปีมีความเข้าใจดีในเรื่องนี้ เพื่สำหรับท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อเมื่อน,นิพพาย,ยายนเกิดขึ้นก็มีหลายคนอยากจะตายหากว่าท่านจะถามผมว่าอยากตายไหมเวลานั้นมันอยากตายจริงๆเห็นคนเลวเบื่อเห็นสัตว์เลวเบื่อเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายเบื่อเห็นบริวารเลวก็เสียสิเอียน เห็นเพื่อนเลวก็รังเกียจรวมความว่าเราหาคนดีกันไม่ได้คำว,ว่าหาคนดีก็ไม่ได้บางทีเขามีนิสัยดีมีจริยาดีมีจิตซื่อตรงแต่ว่าร่างกายของเขามันไม่ดีร่างกายของเขามันเดินกข้าไปหาความผุความพังเดี๋ยวก็เป็นโรคอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีอาการอย่างนี้ ความแปรปรวนไม่เกิดเลยพบความไม่ดีเ็าเลยเบือ่อบริษัทบริวารก็เหมือนกันทุกคนก็อาจจะเป็นคนดีแต่เราเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเขาต้องตกอยู่ในสภาพเขาน่จังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังความทุกข์มันยุ่งกับเขาอนัตตาในที่สุดเขาก็ตาย เป็นอันว่าที่พึ่งของเราจะพึ่งใครก็ตามเขาก็แก่ลงไปทุกวันเขาก็ป่วยทุกวันเขาก็ตายทุกวันเป็นอันว่าเราก็จำจะต้องเบือ่อเพราะสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักมันมีสภาพเป็นอย่างนั้นเขาเองเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่กฎธรรมดามันบังคับ <c oughs> ในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นมากๆ ก็อยากจะตายในสมัยพระพุทธเจ้าพระจ้างปริพาชกฆ่าสหลายสิบองค์ให้ฆ่าตนแล้วก็ให้บริการเป็นเครื่องรางวัลฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารึงได้ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายเมื่อพิจารณากายแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วจนรวมเข้าไว้ก่อน คำบารมเข้าไว้ก่อนก็หมายความว่าอย่าเพิ่งทิ้งมันถ้าถึงเวลามันพังเขามันเองยอมรับนับถือกฎของธรรมดานั่นก็คือใช้สังขารุเปขายานถ้าเป็นยานในโลกียะชานเราเรียกว่าสังขารใช่เรีกว่าเราเรียกว่าอุเบขาแปลว่าวางเฉยแน่รมณ์ แต่ว่าในด้านวิปัสนาญาณเนวสังขารุปเปขาญาณคือใช้ปัญญารู้ตามความจริงแล้วก็มีความวางเฉยในเรื่องของขันห้าขันห้าของเราขันห้าของเขาเราก็เฉยหมดเฉยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะพังก็ช่างมันมันไม่พังก็ช่างมันมันจะหนุ่มก็ช่างมัน มันจะสาวก็ช่างมันมันจะป่วยก็ช่างมันมันจะแก่ก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันทําไมจึงช่างก็เพราะธรรมดาของเป็นอย่างนั้นทําจิตของเราให้สบายยอมรับนับถือกฎของธรรมดาถือว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้เราไม่มีทางจะเลี่ยง การมันเกิดขึ้นจิตเราไม่วุนวายจะเกิดยังไงก็ช่างก็ช่างถือว่าขันห้าอันนี้ไม่ช้ามันก็พังพังเมื่อไรเราไปนิพผ่านเมื่อน,นั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราก็หันก็มาเถึงเรื่องการมฉันทะในสกิทาคามีมรรกและสกิทาคามีผลเรายังตัดกันไม่ได้เด็ดขาด <c oughs> ในเรื่องการมาชันทะหรือโลภะหรือโทสะหรือโมหะแต่ก็บันเทาลงมากคล้ายๆกับจะได้นาคามีผลนม่มีทีที่เราจะระง,งับมันได้จริงๆอย่าลืมว่าต้องใช้กรรมฐานหนึ่งกายกตานุสติราสุกรรมฐานไปจำใจไว้เสมอ ให้มีความรู้สึกส่งตัว,วเพรื่องความรักในเพศหยุดทีหรือว่าหยุดกันเสียทีเพราะเรื่องนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เรารักมันสกรปรกตามที่พูดมันแล้วอย่าย้ำให้มากเลยในเมื่อมันสกรปรกโซคโคีกอย่างนั้นจะอะไรมาดี แล้วก็นำมรณา,านุสติกรรมทานเข้ามาว่าคนที่เรารักนี่ไม่ช้าก็ตายตายแล้วมันน่ารักตรงไหนเป็นอันว่าคนที่เรารักก็คือเรารักสวมเคลื่อนที่นั่นเองมันเต็มไปด้วยความสุขปรกเต็มไปด้วยความโศโครก ท่านในที่สุดก็ต้องมาเป็นผีตายในร่างกายของเราก็มีสภาพอย่างนั้นในเมื่อเรากับท่านเรากับเขามีสภาพเสมอกันต่างคนต่างสุขปรกต่างคนต่างไม่ทรงตัวต่างคนต่างตายจะมานั่งลำพึงลำพันเรื่อความรักผลด้วยประโยชน์อะไรใจก็วางเฉย จะมาอย่างไงก็ช่างเห็นคนให้มีสภาพทําจิตที่มีสภาพมันเห็นศพเห็นผิวพันก็ดูภายในไม่แต่ผิวพันเขาก็สกปรกมันไม่ได้สะอาดตอนนี้สภาวะของจิตมีความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายที่มันท้อแท้ใจเราก็ทําใจวางเฉยในสังขารุปิขาญาณ ว่าสภาพความสกปรกอย่างนี้สภาพความวุ่นวายเพื่อความรักอย่างนี้มันไม่มีสําหรับเราแล้วเราจะไปยุ่งอะไรใครจะมาใครจะไปยังไงเราก็เฉยอันดับแรกจะเรียว่ามึงมากูมดุดคําว่ามึงมากูมดุดมึงหยุดกูแย่มึงแยกูตูตีมึงหนีกูตาม มึงมากูมุดนันด่นหมายถึงว่าวางความว่าถ้าเห็นสภาวะที่เราจะพึงรักตัวกามฉชันทะเราก็มุดเข้าไปหาสุภกรรมฐานกับกายยคตายิงกับกับกายคตา,านุสติน่าจับสกายทิฏฐิที่ว่าร่างกายมันไม่ใช่ไขรไม่ใช่ของไครเป็นเป็นธาตุสีที่ตัณหาท่างขึ้นให้เป็นเรื่องเร่เร่างโชคราว ใจก็มีอารมณ์สบายเมื่อจิตมีอารมณ์สบายใจมันเฉยอารมณ์มันเบาอย่าลืมนะครับอารมณ์ของสมถะที่เป็นฌานมันก็มีสภาพคล้ายความเ็นลรหันเหมือนกันแต่อารมณ์หนักแนบแน่นหนักหน่วงแต่อารมณ์ตัดจริงๆเป็นอารมณ์เบามีความสบายๆบายเฉยๆ มือนกับไม่มีอะไรมาท่งใจใจเบาใจสบายความรักในระหว่างเพศมันไม่มีอาการอย่างนี้ที่ว่าสังขารุปเปฆายานในเฉพาะกามฉันทะที่เราจะพึงตัดแต่อย่าลืมว่าอารมณ์ของพระสกิทาคามียังตัดกามฉันทะไม่ได้เด็ดขาด แต่ด้วว่าก็สามารถที่จะระง,งับอารมณ์ไม่ได้มากนานๆจะมีอารมณ์เกิดสักครั้งหนึ่งในเรื่องของในเรื่องของการมีความรู้สึกในการมา,ารมนี่เป็นอันว่าเราเข้าถึงสังขารุปเปขายยานอารมณ์ใจสบายสบายในตอนนี้เรียกเบาลงไปมาก ความรู้สึกในระหว่างเพศมันจะมีขึ้นมาบ้างสำหรับพระสิทธาคามีแต่ว่ามีแล้วมันถอยหลังเร็วถอยไปไหนมันหลบก็ไปหาอสุภสัญญาอย่าลืมนะครับอันนี้ต้องทำกันให้ชินไม่ว่าเห็นหรือไม่เห็นมีความรู้สึกเท่ากัน ถ้าอารมณ์รักเกิดขึ้นมามาไหลก็ผลักให้มันล้มไปเหมือนนั้นใจเราผมอยากจะพูดว่าคําว่ามึงมากูมุดเราควรจะพูดหมาว่ากูมุดต,ตั้งแต่มึงยังไม่มามุดต,ตรงไหนมุดข,ข้าปอโยูนในอสุปสัญญาคือในอสุปกรรมฐานกับกายยตานุสติจิตจับอารมณ์ให้ทรงตัวไว้ นั่งนึกนอนนึกจิตพิจารณาอยู่ว่าใครหนอในโลกนี้ที่จะมีร่างกายสะอาดร่างกายของบุคคลใดที่เป็นปัจจัยของความสุขมันไม่เป็นปัจจัยของความทุกข์สมมติว่าเราจะมีคู่ครองสักคนปกติในยามเช้าตื่นขึ้นมาเราเข้าห้องน้ำห้องสวม ไม่เข้าไม่ได้เสร็จแล้วล้างปากล้างหน้าต่อมาก็กรับประทานอาหารทำกิจการงานทุกอย่างก็ยัาหมดวันเมื่อสิ้นวันสิ้นเวลาแล้วแล้วก็นอนพักสิ้นง,งานตื่นมาก็ทำงานใหม่ตอนนี้เราจะหาคู่ครองสักคนที่ได้มาครองและงานทุกอย่างไม่ต้องทำ หน้าไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างข้าวไม่ต้องกินมันสะอาดพองใสไม่อิ่มอยู่ตลอดเวลาแล้วมีคู่ครองแล้วเราจะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายถ้าหาได้อย่างนี้แล้วก็ควรจะหาถ้าบังเอิญหาไม่ได้อย่างนี้เราก็มุดอยู่ในอสุปสัญญากับกายคตานาุสติกรรมราน บวกกับสกายาทิฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขาไม่ช้ามันก็พังเราติดอยู่ในร่างกายรู้ในกลิ่นในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศก็เชื่อวเราติดอยู่ในทุกขเราหาความสุขไม่ได้จงกทั่งเมียรมใจเย็น เย็นสบายไม่ไม่วิตกไม่กังวลเรื่องความรักในระหว่างเพศไม่วิตกไม่กังวลเรื่อรุนในเมื่อพบรูปสวยเราก็เห็นว่ามันไม่สวยฟังเสียงไพเราะเราเห็นว่ามันเป็นอนัตตามันหายไปกรทบกลิ่นที่หอมหวานหอมโวนยวนใจแล้วก็ถือว่ากลิ่นก็หายไปได้วยความหนาของลม แล้วหากว่าจะมีการสัมผัสก็ถือว่านี่จะกระทบซากของผีต่จิตใจของเรายิ้มอยู่เสมอว่าสิ่งท่านหลายเรานี้จะเป็นมารที่เราเรียกกันว่ากิเลสมารเชงทั้งจิตใจของบรรดาพวกท่านอย่างหลายนานๆจะมีรมราคะเกิดสักครั้งหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกตัวจิตบอกว่านี่มึงมาอีกแล้วหรือ เจ้าภัยใหญ่เต้าตัวร้ายมาแล้วหรือจิตมีความรู้สึกอย่างนี้ในที่สุด